อันไหน อ๋อ
เน้นเน้น
เน้นๆก็เห็นตีนกาสินยอด
ไม่ใช่เน้นเครื่อง
จะรู้ไหมเราวิดีโอ
บอสไม่เหรอ ตกลงนายยอดหรือบอส ไม่ วันนี้เกี๊ยวกุ้ง เน้นเน้น เน้นเน้น เป็นคนที่ไม่ค่อยเรื่องมากครับแต่มักจะมากเรื่อง ไม่ใช่ครับ
บอส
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 เกี๊ยวกุ้งต้มยำ แม่ครัวประจำบอส รู้เรื่องจบ โอ้น่ากินมากครับ โอเคขอบคุณหอม มื้อเที่ยง เกี๊ยวกุ้งต้มยำ เกี๊ยวกุ้งลูกใหญ่ๆเครื่องแน่น กุ้งตัวโตๆ พร้อมกาแฟหนึ่งแก้ว ชีวิต ต้องการอะไรมากมายกว่านี้อีกไหม ลิ้มลองซะ ช่างยอดครับ ช่างยอดพากินพาเที่ยว จุ๊บจุ๊บ